โอ้ย Sheriff Sheriff ไอ้สัตว์ Sheriff Sheriff ไอ้เหี้ย
A A A มานี่ A
Sheriff ไอ้เหี้ย Sheriff Plant A plant A plant A
One dead.
แว่นแว่นขวาเทียบ
Spike planted.
ผมเดินอะไรวะ
โดนของ
มึงโดนของ Cypher
เออ
มึงโดนของ Cypher ไป
Omen 62 Cypher 66
One enemy.
C C เงียบ C เงียบ
A A
One mid ตัวเดียวกับมึงอยู่ mid อะ
Ended.
ตัวเดียวอยู่ตัวเดียวตัวเดียวกับมึงอะ
กูย่องหลังอยู่ไอ้โง่
อยู่ใต้นั่นอะใต้นั้นสองตัวเลย
Spike planted. One
แจ็คถอยได้ถอยนะพี่ Phoenix สวย
One enemy remaining.
สวยมาก
Spike planted.
สวยคิวสวยสวยสวยหลังกล้อง
Seek them out.
One enemy
สวยสวยสวยเจ็ดซ้าย
มาดิครับ
สี่
มี Jett มี Jett ตัวหนึ่งอุ้ยสองตัวสองตัวสองตัว C สองตัว
Enough. Hawk out. Blinded.
เสียว B อะ B เราไม่มีใครอยู่
กูดันไปตายแล้วกูไปขี้อ่ะนะกูไม่ไหวแล้วจริงๆกูแบบสุดจะทนกล้ำกลืนฝืนทน
เราดันได้สองตัว
One enemy
สามตัวสี่ตัวเหลือตัวเดียวพี่
Down mid.
ออนมี
พี่แจ็คไปขี้ไงก็ไม่ทันตอนนี้
เออ
พอได้ปะ
เปิดเกมกูเปิดกด ulti เลยได้ปะ
เกินเจ็ดตาย
Done with.
สวยมัน สวยไม่ต้องเล่นเลยมั้ง
Enemy remaining.
สู้ แต่พี่แจ็คไอ้นี่ได้เข้ามาใหม่
Time to mobilize my pack.
ได้
Get out of my way!
มันต้องตีอยู่แล้วแหละไอ้เหี้ย ลาสเรา โอ้โหชิบหายแล้ว
Scout destroyed. Taken out. Hawk out. Blinded.
ไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
ขวาเคลียร์
ซ้ายล้วน
เฮ้ยปืนสวยว่ะคิว
ๆใช่ผมบอกผมเก็บปืนสวยมา โอ้ยโอ้ข้างบน
Spike
เจ็ดเจ็ดเจ็ดอยู่ข้างบนเจ็ดอยู่ข้างบน
ทาวเวอร์ทาวเวอร์เอ
โอเมนตายไอ้แว่นระวังขวา
Hawk out! Get out of my way!
ตามลูกๆของเจ้าไป
ซ้ายโอเมน
โอ้ย โอ้ยมัวแต่ดู map
Mid.
7 -114 ยากแล้วว่ะ
เลน่าอยู่ทางเบสเราอะ อุ้ยสวย
59 -59
เจ็บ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 
มัน
สวยพี่
สวยพี่แจ็ค
มันต้องอย่างนี้ดิวะ เดอะแบกว่ะ
เข้าเอมั้งน่ะดูทรง วันมิดวันมิด
หน้าอเอเลยพี่
Hawk out! Blinded.
เดี๋ยวกูไปเอนะ
เออ เจ็ดตาย เฮ้ย Viper อยู่ซ้ายพี่
Already?
รอก่อนรอก่อนรอก่อน
No one in mid.
พี่แจ็คพี่เลงรอเลย
เล็งอยู่เล็งอยู่
Time to hunt. Got it.
อ่ะ
โอ้ยเชี่ย A Viper set A
เออ อะ
ชอบเซตบี
Fire in the hole! Blinded.
แต่กูได้ Vandal มากูเล่น Vandal ไม่เป็น เข้าแล้วเข้าแล้ว
Welcome to my world. Enough. Time to hunt.
เช็ด
They're concussed.
อยู่ใน smoke อะ
Enemy remaining.
In smoke, in smoke.
He's running away.
Yeah, inside, inside.
Lobby, lobby.
สวย
Get
One enemy remaining.
Oh, nice.
มามามาพี่
สะบัดเข้าหัว
Heal up, squad.
ดึงไว้ดึงไว้เดี๋ยวดูให้ พอละ
พี่แจ็คผมสะบัดเข้าหัวพี่เมื่อกี้เจ็ตอะ
Kill.
พี่แจ็คกูสะบัด
Can I have the kill, bro?
Flawless.
สะบัดเมาส์แล้วเข้า
Oh man,
Nice
หัวไอ้
one pick mid.
B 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 B
อ๋อ mid one เต็มเลยนะแว่น
รอแป๊บ สายโลงพี่สายโลง
อยู่เนี่ย
โอ้ยตรงไหนวะน่ะ
การ์เด้น
โอ้โหอยู่ A short
Spike down.
It was by.
โอ้สองตัวได้ตัวหนึ่ง
Last player standing.
เออ
Spike planted.
แผนได้ตังค์อยู่ไม่เป็นไร
ระวังขวาไอ้แว่น
One down.
แล้วไอ้เหี้ยโอ้แล้วกูโอ้กูถือระเบิดเหรอเนี่ย โอ้ยัดแม่จะรั่วสองตัวยืนอยู่ใน
30 seconds left.
ฐานเลยแว่น
Last player standing.
เพื่อนโดนละ ซ้ายอ่ะ
B A.
โอ้ย heaven heaven
เอาเลยแล้ว กัน
Found one.
โอ้ยแว่นขอบคุณไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โทษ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 
Dude, I can see.
อีกตัวนึงอ่ะเอ้า โอ้ทำอะไรวะ
One enemy remaining.
โอ้ยเอ้ย ไอ้แว่นเดี๋ยวเข้าทางเดิมก็ได้นะ
You guys go first.
เจ็ดโลอ่ะ
อยู่ซ้ายขวาพี่ล่าสุด
ขวา ปล่อยปล่อย ฟัง
I can't go. Barely stop.
One heaven
นิ่งไว้ นิ่งไว้คิว อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งยิงเลย
One enemy remaining.
สวย
สวย
Nice.
แม่ง low แล้วแม่ง low แล้วไอ้เชี่ย Jett อะ
เยอะมาก
You have Flash, Phoenix. I hope you could use that.
มันปิดประตูมันปิดประตู
Seek them out.
Found one.
Well,
ประจำที่เลย
One flank.
Hawk out. Blinded.
ขวาก็มี บ้าน
Yo, right here, right here. Main, main.
แว่นไม่ต้องออกก็ได้
Enemy
สวย